อุโมงค์แห่งนี้เป็นอุโมงค์รถไฟร้างที่มีความยาวมากที่สุดในนิวซีแลนด์ แต่ถึงอย่างนั้นที่นี่ก็ยังสร้างไม่เสร็จดี ปัญหาคลาสสิกคือติดขัดทางการเงิน จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ทางรถไฟก็ถูกปิด และอุโมงค์ก็ถูกรื้อถอนไปบางส่วน จนเมื่อเดือนเมษายนของปี สองพันสิบหก ก็ได้กลับมาเปิดให้เข้าชมอีกครั้ง ชายคนนี้จึงว่าจะเข้าไปสำรวจ และตั้งแคมป์พักค้างคืนที่อุโมงค์ดังกล่าว ซึ่งก็ไปพร้อมกับสุนัขคู่ใจของเขา มีเพื่อนไว้สักหน่อยก็อุ่นใจขึ้นนะครับ โดยจุดมุ่งหมายแรก คือเขาลองพยายามหาจุดตั้งแคมป์ในอุโมงค์ก่อน และก็ได้พบกับจุดนี้ ซึ่งเป็นที่ที่คนงานอุโมงค์เคยใช้มาก่อน
The thing that I'm mostly worried about is, uh, is people coming up here. I mean, you don't know what kind of people come up here. I don't see any visible signs of like tagging or anything on the outside piece of the tunnel. Uh, if you look here, it's actually an old manhole. It's what the um, tunnel workers used to use, obviously, when they were working on the um, lines and that. And when a train was coming, they would situate themselves in the manhole while the train goes past.
ภารกิจต่อไปก็คือเดินทางไปยังปลายอุโมงค์ แน่นอนอยู่แล้วว่าข้างในนี้ทั้งมืดและอันตรายมาก ใช้เวลาอยู่นานจนในที่สุดเขาก็ได้เดินทางมาถึงปลายอุโมงค์ แต่ระหว่างที่กำลังเดินกลับ ชายคนนี้ก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง เป็นของเล่นที่ตกอยู่บนพื้น และของเล่นชิ้นนั้นก็กำลังเล่นเพลง Happy Birthday อยู่
Who's that? Who's that, Max? What the actual? Can you guys, can you guys hear that? Hello?
เขาคิดว่าอาจจะมีคนอยู่ที่นี่ จึงตะโกนทักทายออกไปก่อน จังหวะนั้นเองที่ชายหนุ่มได้ส่องไฟไปที่ด้านข้างอุโมงค์ แล้วแสงไฟก็ไปกระทบเข้ากับร่างของใครคนหนึ่งที่กำลังยืนอยู่ และดูเหมือนว่าใครคนนั้นจะกำลังจ้องมองมาที่เขาอยู่ด้วย ชายหนุ่มกลัวหนักมาก เขาไม่สนว่าสิ่งนั้นจะเป็นคนหรือผี แต่รู้สึกว่าอันตราย จึงได้รีบใส่เกียร์หมาออกมา พร้อมกับสุนัขคู่ใจที่วิ่งตามมาด้วย
That's just creepy as... What the hell? Is anyone here? What is that? Oh!
ในอินเดียจะมีสถานที่ในตำนานแห่งหนึ่ง ชื่อว่าอากราเซงคิบาโอลี ซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างเก่าแก่ของเมืองเดลี และนอกจากจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สร้างรายได้ให้กับเมืองแล้ว ว่ากันว่าที่นี่ยังเป็นสถานที่พำนักของเหล่าภูตผีและปีศาจอีกด้วย โดยหนุ่มๆเหล่านี้ได้รับคำขอจากแฟนคลับให้มาท้าพิสูจน์เรื่องผีที่นี่หน่อย ซึ่งพวกเขาก็ตอบตกลง ระหว่างที่กำลังเดินลงบันได สมาชิกคนหนึ่งในกลุ่มก็ได้หันไปมองที่ด้านหลัง แล้วเขาก็ได้เห็นเข้ากับรูปร่างของใครบางคนกำลังยืนนิ่งอยู่ข้างบนนั้น แต่พอหันไปอีกที สิ่งนั้นก็ได้หายตัวไปเสียแล้ว จังหวะนั้นเองก็มีเสียงหมาหอนดังขึ้นตามมา
तेरे पीछे
कौन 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 था? कौन था?
ओए।
ต่อมาพวกเขาก็เกิดอยากรู้ว่าวิญญาณอยู่ที่นี่มานานเท่าไหร่แล้ว จึงได้ตะโกนถามไปโต้งๆ จู่ๆบ่อน้ำข้างหน้ามันก็ได้ปะทุออกมา เหมือนเป็นการตอบกลับของดวงวิญญาณ
Who the hell are you?
कब से रह रहे हो आप यहाँ पे? हाँ? अल्लाह अल्लाह अकबर।
หลังจากนั้นเสียงหมาหอนก็ได้ดังขึ้นอีกหน ทั้งหมดจึงได้หันกลับไปและมองไปยังบันไดอีกครั้ง แล้วก็ได้เจอกับผู้หญิงชุดขาวคนหนึ่งกำลังคลานมาหาพวกเขาอย่างน่าสยอง หนุ่มๆมีอาการแตกตื่นเมื่อได้เห็นสิ่งนั้น แต่ละสายตาไปเพียงครู่เดียว พอมองที่ขั้นบันไดอีกครั้ง ก็พบว่าผีชุดขาวตนนั้นได้หายไปแล้ว
ए की सी? वो इतनी जल्दी गायब हो गई यार। ओए।
คลิปอันน่าสะพรึงนี้เป็นเรื่องของวัยรุ่นชาวญี่ปุ่นกลุ่มหนึ่ง เกิดอาการเมากันหนักมาก เพราะเพิ่งไปเฮฮาปาจิงโกะกันมา โดยระหว่างที่กำลังพากันเดินกลับบ้าน พวกเขาก็ต้องผ่านสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง จึงได้เห็นกับหุ่นของทหารที่ตั้งอยู่แถวนั้น เลยนึกสนุกทำท่าทางล้อเลียนและพูดแซวต่างๆนานา โดยที่ไม่รู้เลยว่าหลังจากนี้พวกเขากำลังจะเจอกับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต เนื่องจากจู่ๆก็ได้มีเสียงเหมือนผู้ชายร้องครวญครางดังออกมา
ご苦労様です。
あ、ご苦労様です。はい。
全然怖くねえよ。
なんだよ、おい。
なんでるの？
ちょ、なんでここにあんだろうね、こんな人形。
な。意味わかんねえ。
は？
จนเมื่อชายคนนี้ได้เงยหน้าขึ้นไปมองที่หุ่น เขาก็ได้เจอกับใบหน้าของใครบางคนที่ดูคล้ายกับหุ่น ปรากฏออกมาที่ด้านข้างของตัวหุ่น และใบหน้านั้นก็จ้องพวกเขาอย่างโกรธแค้น เมื่อเห็นเข้าแบบนั้น พวกเขาจึงรีบพากันเดินหนีออกมาอย่างไว
は？
って車。
結局何も動かねえじゃん。てか、派手すぎじゃないこれ。どうした？
เมกุโระได้รับคำร้องขอจากแฟนคลับคนหนึ่งที่มีชื่อว่านากาโนะซึ่งชายคนนั้นได้รวบรวมวัตถุต้องคำสาปแล้วส่งมาให้กับทางเมกุโระโดยต้องการให้เขาช่วยตรวจสอบสิ่งเหล่านี้ให้หน่อย วัตถุต้องคำสาปที่เมกุโระได้รับมานั้นล้วนเป็นหุ่นตุ๊กตาตัวเล็กๆแต่เมื่อได้รับคำขอมาแล้วก็รับปากว่าจะลองดู เมกุโระได้วางหุ่นตุ๊กตาเหล่านั้นไว้บนตู้ลิ้นชักและคอยสังเกตดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ หลังจากเริ่มกระบวนการได้ไม่กี่วันก็เริ่มมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเริ่มจากหุ่นตุ๊กตาตัวนี้ที่หัวของมันได้ขาดและร่วงหล่นลงมาเอง ต่อมานากาโนะก็ได้ขอให้เมกุโระช่วยหาคนมาตรวจสอบสิ่งเหล่านี้ให้ที เมกุโระจึงได้ขอให้เพื่อนๆที่อยู่ในวงการเดียวกับเขามาช่วยกันโดยตุ๊กตาทั้งหมดได้ถูกแยกไปตามแต่ละบ้านได้แก่บ้านของคาวาซากิบ้านของช่างภาพ A บ้านของช่างภาพ W และสุดท้ายคือบ้านของเมกุโระ แต่เมื่อตรวจสอบกันมาหลายวันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนากาโนะจึงได้ส่งอีเมลมาหาเมกุโระเกี่ยวกับพิธีกรรมซึ่งเขาก็ได้ส่งอุปกรณ์สำหรับทำพิธีกรรมไปให้ทุกคนเพื่อใช้ตรวจสอบตุ๊กตาด้วยตนเอง และไม่กี่วันหลังจากทำพิธีกรรมเสร็จสิ้นเหมือนจะเกิดบางอย่างขึ้นกับวัตถุต้องคำสาปเหล่านี้จริง เริ่มจากตุ๊กตาตัวนี้ที่ตาของมันได้ลืมขึ้นมาเองอย่างน่าขนลุกรวมไปถึงตุ๊กตาอีกตัวที่มันได้เคลื่อนไหวและขยับด้วยท่าทางแปลกๆ หลังจากนั้นอีกไม่กี่วันเมกุโระก็ได้รับโทรศัพท์จากนากาโนะว่าได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ในห้องที่นากาโนะอาศัยอยู่สาเหตุน่าจะมาจากไฟฟ้ารั่วแต่เจ้าตัวก็เชื่อว่าเกิดจากคำสาปของตุ๊กตาเหล่านั้น ซึ่งในห้องของนากาโนะก็มีวัตถุต้องคำสาปอีกหนึ่งชิ้นเช่นกันก็คือกล้องตัวนี้นั่นเองที่เขาเอามันมาจากบ้านคุณปู่ซึ่งที่บังเอิญก็คือคุณปู่ก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์ไฟไหม้เช่นเดียวกัน เมกุโระไม่ชัวร์ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้จะเกิดจากวัตถุต้องคำสาปหรือไม่แต่เขาก็รู้สึกถึงอันตรายจึงได้หยุดตรวจสอบสิ่งเหล่านั้นโดยทันทีพอเขารู้ตัวว่าควรต้องหยุดเขาก็หยุดทันทีผมว่าทำถูกต้องแล้วนะครับ คลิปนี้ชายคนหนึ่งได้เข้าไปสำรวจในบ้านร้าง มันอายุนานกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้ว และยังมีข่าวลือเกี่ยวกับผีผู้หญิง ที่เธอได้ถูกโจรบุกเข้ามาในบ้าน แล้วทำการฆาตกรรม จนเธอกลายเป็นวิญญาณที่เฮี้ยนมาก ถึงขนาดที่ว่าชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียง ต่างก็ต้องพากันย้ายหนีออกไป สำรวจจนมาถึงหน้าประตูบานนี้ เขาก็คิดว่ามันดูแปลกๆ จึงว่าจะเปิดเข้าไปดู แต่ง้างประตูออกมาได้เพียงนิดเดียว ก็มีเรื่องน่าขนลุกเกิดขึ้น เมื่อจู่ๆได้มีมือของใครบางคน ได้ยื่นออกมาจับแขนของชายคนนี้เอาไว้ ก่อนที่จะหายไปอย่างรวดเร็ว ทำให้ชายหนุ่มตกใจหนักมาก และคิดว่าต้องเป็นมือของผีที่เคยเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แน่นอน กลุ่มหนุ่มสาวได้ยกพวกมาสำรวจที่โรงพยาบาลร้างที่ว่ากันว่ามีผีสิง แต่ต่อให้ไม่มีใครเขาลือ ผมว่าคนส่วนใหญ่ก็คงไม่เถียงนะครับ ว่าโรงพยาบาลทุกที่นั้นจะต้องเฮี้ยน พวกเขาเตรียมอุปกรณ์มาอย่างครบครัน เกือบสิบนาทีผ่านไปเสียงจากอุปกรณ์ก็ดังขึ้น ทั้งหมดคิดว่าอาจจะมีวิญญาณอยู่แถวแถวนี้ จนช่วงหนึ่งที่อุปกรณ์ได้ส่งสัญญาณพร้อมกันหมด ทำเอาทุกคนถึงกับต้องมองหน้ากัน
On something.
Jail.
Jail. Are they stuck in there? I don't even know what's behind
Okay, my phone's on airplane mode too.
My phone's on airplane mode too. See?
Whoa.
Whoa.
Ah. Ah!
Ah! Oh my god, the cat ball What the fuck? Everything is going on.
หลังจากนั้นก็ลองเดินสำรวจดูบ้าง จนไปเจอเข้ากับห้องหนึ่ง ซึ่งในนั้นก็มีหุ่นน่ากลัวคล้ายกับศพวางอยู่บนเตียง ต่อมาชายคนนี้ก็สังเกตเห็นวัตถุสีขาวบางอย่างลอยอยู่ในจอ
This is a real embalming table. There's also this gurney right here, which is real. So she got all this equipment from the guy who owned the morgue, who passed away. And this right here was his bedroom door. He lived above the morgue.
That just floated in front of the camera. You see that?
Yeah, I saw that orb. That was in the graveyard.
ผ่านไปอีกเกือบ ยี่สิบ นาที หญิงสาวสองคนนี้ที่ได้แยกตัวออกมาสำรวจจู่ๆก็กรีดร้องลั่นด้วยความตกใจ เนื่องจากเห็นบางสิ่งเคลื่อนที่อยู่ด้านหน้า จึงเรียกให้เพื่อนๆรีบตามมาสมทบโดยด่วน
I can't do this right now. I'm so scared.
What the hell? Please hurry.
Oh my god. Okay.
Oh my god, are you fucking kidding me?
เธอคนนี้ก็เริ่มเล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงดังมาจากโลงศพ เหมือนว่าจะมีใครบางคนพยายามจะทุบมันจนเกิดเสียง หญิงคนนี้จึงเล่าว่าในโลงศพนี้เป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เธอได้ปีนรั้วข้ามชายแดน แต่โชคร้ายที่ดันตกรั้วลงมาเสียชีวิต ศพของเธอจึงได้บรรจุอยู่ในโลงนี้ ระหว่างนั้นหนึ่งในสมาชิกก็สังเกตเห็นว่าเพื่อนของเธอที่ชื่อว่าซาร่าได้มีรอยแดงเกิดขึ้นที่คอ ซึ่งไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร ใครบางคนเริ่มบอกว่ามันดูเป็นลางไม่ดี
Even worse, the coffin started popping by itself.
Yes! You heard that?
Yes.
Dude, it was loud.
I've heard that where it's almost like
It was like that.
It, yeah, it sounded like.
Whoa.
Look.
Sarah. Is your neck okay?
Is there something on my neck?
Oh, yeah, Super red.
Dude, is that scratch?
On my neck?
Yeah.
Are you fucking
Right here.
Whoa, what is that? Did I get scratched?
bleeding? Dude, you got scratched.
What the fuck?
It looks like a scratch.
No, it looks like it like it was dug in. Like.
จนมาถึงช่วงสุดท้ายที่เธอคนนี้ได้ถ่ายวิดีโอเอาไว้เป็นที่ระลึก แล้วหญิงสาวได้แพนกล้องไปที่เพื่อนๆในทีม จนมาถึงผู้ชายคนนี้ ขณะนั้นเองก็มีพลังงานสีดำโผล่ออกมาจากด้านหลัง แล้วหายไปอย่างรวดเร็ว โดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็นเลย
Okay, it's almost three. Chrissy, we gotta go.
All right. Let's go.
It's scary. It's scary out here. It's, it's so scary.
It's the witching hour.
Drew's like, I'm ready.
ม็อกได้เจอกับคฤหาสน์เก่าหลังหนึ่ง ก่อนหน้านี้เขาได้เข้าไป survey มาบ้างเล็กน้อย ม็อกบอกว่าตอนนั้นเขาได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากห้องใต้หลังคา เขามั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันคือเรื่องเหนือธรรมชาติ จึงได้กลับเข้ามาสำรวจที่นี่อีกครั้ง ข้างในนี้ม็อกก็สังเกตเห็นถึงรอยไหม้ตามจุดต่างๆ เป็นไปได้ว่าที่นี่อาจจะเคยถูกไฟไหม้ จากนั้นก็พบเศษสิ่งของหลายอย่าง ชี้นำให้คิดว่าอาจจะมีคนไร้บ้านแอบเข้ามาอาศัยอยู่
And we're back at this place that we checked out this morning. So there's a window there, you can get in, but the other door's locked from the inside. Look at all this soot on that. There's been a fire in there.
Yeah, check the spider.
Should be some stuff in here as well.
มาถึงตอนนี้ที่ทั้งสองคนได้ยินเสียงเคาะดังมาจากข้างบน ม็อกสงสัยว่าอาจจะมีใครอยู่ข้างบนนั้นแน่ๆ คือไม่คนก็ผีอะไรสักอย่าง หลังจากนั้นก็มีเสียงของใครบางคนพูดแทรกขึ้นมา ทั้งสองคนไม่รู้ว่านั่นเป็นเสียงของอะไรกันแน่ แต่ก็ทำให้รู้สึกกลัวมาก จึงรีบวิ่งออกมาจากคฤหาสน์หลังนั้นทันที
Whoa. Hello?
ชาลีชาลี Challenge หรือเรียกกันเป็นภาษาไทยว่าเกมผีดินสอ ซึ่งเป็นเกมที่ได้ต้นแบบมาจากเกมกระดาษและดินสอของสเปน โดยวิธีเล่นชาลีชาลี คือให้วางดินสอลงบนกระดาษ หลังจากนั้นก็ให้ถามคำถามที่ต้องการ โดยสิ่งที่จะมาตอบคำถามนั้น ก็คือวิญญาณของเด็กชาวเม็กซิกันที่เคยมีชีวิตและชื่อว่าชาลี อันโดสได้ชวนเพื่อนให้มาเล่นเกมนี้ด้วยกันที่บ้าน โดยได้วางหุ่นตัวหนึ่งไว้ข้างๆ เพื่อให้เป็นตัวแทนของชาลี เขาอ่านมาจากในเน็ตว่านั่นจะทำให้ชาลีมีพลังมากขึ้น ยังไม่ทันจะได้เริ่มเล่นดีจู่ๆดินสอมันก็เริ่มขยับเองแล้ว ทำให้ทั้งสองคนแปลกใจมาก
You understand how freaky it is? The fact that it's so dark?
Yeah, I know.
Oh my god.
But the thing is, I feel like he's looking right into my soul, you know?
We are gonna do this Charlie Charlie challenge with Charlie himself, bro. How you feeling?
Yo, yo, bro, I don't know. Yeah, yeah, you should.
Should I here? Wow, maybe he's sad. Give him
But to be honest, like,
my my hoodie.
your real talk, it just got way, way colder. Bro, look.
Wait, was that like that before?
No. Bro, what the hell? I want to know.
เมื่อเห็นเข้าแบบนั้น พวกเขาจึงได้เริ่มการละเล่นโดยทันที และดินสอมันก็ได้ขยับเองอีกครั้ง ต่อมาหุ่นที่พวกเขาตั้งเอาไว้ ก็ได้หมุนแล้วหันหน้าไปหาทั้งสอง จนพวกเขาผวาไปตามๆกัน ระหว่างที่กำลังจัดเตรียมข้าวของ หุ่นมันก็ได้เคลื่อนไหวเองอีกรอบ
Charlie, Charlie, um, let's let's ask if Charlie's ever back.
Charlie, are we?
I keep I keep like coming closer to it.
Bro, I think this this looks haunted. Like,
What?
bro, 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 bro.
What? Just set it up nicely.
Bro, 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 bro. That's it. We're done. We're done. It keeps moving. Bro, it keeps moving. We're done.
จนมาถึงช่วงท้ายของการทดลอง ขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกันอยู่ หุ่นตัวแทนของชาลี ก็ค่อยๆหันหน้าไปหาอันโดส จนเขารู้สึกว่าอะไรแบบนี้มันน่ากลัวเกินไปแล้ว จึงต้องหยุดภารกิจลงไปดื้อๆ
I think we should just walk away. Like, bro, it's just a freaking mannequin.
Bro, the thing is, it's my house.
What, what is this mannequin?
Bruh, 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 bruh.
What, what is this mannequin?
Bruh, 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 bruh. Yo, bruh. Yo, listen, listen, quick, quick. We need to act quick.
Here, turn it off, bro.
Yo, listen, should I just spray it on it?
Yeah, I say it's over.
But it's a Charlie game. Would it still work?
Yeah, I say Charlie, it's over.
วิดีโอนี้ถูกถ่ายไว้ในเดือนสิงหาคมปี สองพันแปด ที่ชายคนหนึ่งได้เจอคลิปและส่งต่อวิดีโอนี้มาให้เจ้าของช่อง เชื่อว่าชายในวิดีโอเขาได้เสียชีวิตลงในเดือนธันวาคมของปีเดียวกัน ในกลางดึกคืนนั้น ชายคนนี้ได้เดินทางไปยังศาลเจ้าร้างแห่งหนึ่งในญี่ปุ่น ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนัก เขาได้เดินสำรวจไปทั่วๆ ก่อนที่จะพบเข้ากับหุ่นตุ๊กตาฟางที่วางอยู่ ตรวจสอบสิ่งนั้นอยู่สักพัก จนพบเข้ากับอะไรบางอย่าง เขาตกใจและรีบวิ่งหนีออกไปทันที จนเมื่อได้หันกลับไปมองที่นั่นอีกครั้ง ก็เห็นว่ามีรูปร่างของบางสิ่ง ปรากฏตัวขึ้นใกล้ๆกับหุ่นตุ๊กตาฟาง สิ่งนั้นดูไม่เหมือนกับคนปกติ แต่ชายคนนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าคือปีศาจหรือผีกันแน่ และที่ส่งคลิปก็เพราะสงสัยว่าสาเหตุที่ชายคนนี้เสียชีวิตในเวลาต่อมา อาจจะเกิดจากอาถรรพ์ที่ได้เข้าไปในศาลเจ้าร้างแห่งนี้หรือไม่ หนุ่มๆกลุ่มนี้ได้เข้าไปที่โรงงานสบู่ร้าง ซึ่งได้ข้อมูลมาจากแฟนคลับว่าที่นี่เคยมีคนฆ่าตัวตาย มันคงร้างมานานมาก แต่เดินสำรวจกันอยู่นาน พวกเขาก็ยังไม่พบเจอกับอะไร
கேர்ஃபுல்லாக வா, சரியா? நான் ஏதாச்சும் இடிஞ்சு விழ கூட சான்ஸ் இருக்குது. டேய், இவ்வளோ வேகமாலாம் ஓடுறதுக்கு சான்ஸே இல்லைடா. போடுறா. முடிஞ்சா நான் மேலே தானே இருக்கேன், முடிஞ்சா வந்து காட்டு. பேயா இருந்தீனா.
ครึ่งชั่วโมงผ่านไป ในที่สุดก็ได้มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น เมื่อจู่ๆ ก็ได้มีเสียงกรีดร้องของใครบางคนดังออกมาทั่วบริเวณ ทำให้เขาสงสัยและรีบตามหาต้นเหตุของเสียงดังกล่าว
ஷூ போடா, ஏன்டா நிற்கிற? பயப்படாதடா, பயப்படாதடா, போடா.
จนในที่สุดทั้งสองก็ได้พบกับร่องรอยบางอย่าง ระหว่างนั้นเอง ตุ๊กตาที่พวกเขาเอามาด้วย มันได้ขยับเองอย่างน่าสงสัย เมื่อมองไปที่ประตู ทั้งสองก็ยิ่งขนลุกมากขึ้นกว่าเดิม เนื่องจากได้เห็นศีรษะของบางสิ่งกำลังชะโงกออกมาจากขอบประตู ซึ่งสิ่งนั้นกำลังจ้องมองมาที่พวกเขา ก่อนจะหลบหายไปอย่างรวดเร็ว เขาและเพื่อนถึงกับตัวสั่น ก่อนที่จะพากันวิ่งสับข้อแตกออกมา
பந்தி தான்.
หากคุณผู้ชมฟังกันจนจบแล้ว อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลอนก่อนนอนด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ